ไปเที่ยวโบลาเวนกัน
อันนี้โบลาเวนที่ไปนานมากแล้วไปนานมากแล้วอะก็ เราไปกับทัวร์นะคะแล้วก็จะวุ่นวายนิดนึงเราจะ เดี๋ยวลื้อเข้าลื้อออกลื้อเข้าลื้อออกของต้องครบของต้องมีอะเนาะ ก็ตามสไตล์เราล่ะค่ะว่า เตรียมพร้อมต่อให้พร้อมแค่ไหนก็ขาดอยู่ดีเนาะ ค่ะก็ถึง ช่วงแถวช่องแม็กอะค่ะก่อนที่จะถึงช่องแม็กก็แปรงฟันเนาะอันนี้อยู่ที่ด่านช่องแม็กนะคะแล้วก็เตรียมตัวแลกตังค์เนาะแล้วก็ เปลี่ยนซิมเป็นซิมของประเทศลาวนะคะแล้วก็ทำเรื่องข้ามแดนนะคะแล้วก็ข้ามมาผ่านแม่น้ำอันนี้คือแม่น้ำอะไรไม่รู้คือผ่านอย่างเดียวแล้วก็มาที่บ้านหนองหลวงนะคะเพื่อเตรียมตัว ที่จะเดินทางขึ้นไปด่านใหญ่ โดยใช้รถ อันหรูหราของเรานี่เองค่ะ ให้ดูบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ค่ะ รถเปิดประทุนค่ะ เพื่อนร่วมทริปก็จะนั่งไปด้วยกันนะคะนั่งรถเปิดประทุนไปเพื่อ ลง เดินณจุดที่ให้เดินเนาะ ตอนนี้กำลังเริ่มเดินเตรียมตัวแล้วค่ะ เป็นบรรยากาศอะค่ะกำลังเดิน
อ้าวเบียร์อยู่ไหนอะ นี่นะครับ อ้าวทำไมเราไม่ไปใช้กล้องหน้าล่ะ มึง
ก็จะมีพี่ลูกหาบนะคะที่ว่า เดินไปด้วย
อันนี้กลับทันไหมคะเนี่ย
นะคะทางก็จะประมาณนี้เนาะ
กลับบ้านนะ
อันนี้เป็นทางเข้านะคะ สรุปรองเท้าที่ใส่มามันหลวมค่ะก็เลย แวะเพื่อจะใส่รองเท้าให้มันแน่นขึ้นแต่ปรากฏว่า
รองเท้ามันหลวมว่ะ จะ
ปัญหาใหญ่กว่าเดิมคือ
ดึงให้มัน รัดๆก่อน
<laughs> ดึงจน
มาเนี่ย
รองเท้าขาด
เอาให้แน่นๆเลยเดี๋ยวมันหลุดไปกับน้ำ
ซวยยิ่งกว่าเดิม
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
สรุปไม่ได้แก้ไขค่ะเพิ่มปัญหาขึ้น กว่าเดิมค่ะ บอกแล้วว่าทริปเราก็คือว่าทุกปัญหามีเราอยู่เสมอ เรื่องวุ่นๆนี่ค่ะไว้ใจได้เลยค่ะ
น่าเฮียไหมคะ
มีปัญหาทุกทริป
คำถามเดียว
ทุกปัญหาจะมีเราอยู่เสมอในทริปนั้นก็จะเดินไปนะคะจะผ่านสวนกาแฟของชาวบ้านนะคะ อันนี้เคยสอบถามชาวบ้านแล้วว่าเป็นกาแฟ อะไรวะ อาราบิก้าหรือไงสักอย่างนี่แหละค่ะที่ว่ามันมีโฆษณาว่าเอิ้นดาวก็ได้นั่นแหละค่ะ เนี่ยแหละที่ฟังจากคร่าวๆที่ชาวบ้านเขา บอกมานะว่ากาแฟอันเนี้ยค่ะเป็นพันธุ์อันนี้เนาะอาราบิก้าโอเค ก็จะเดินผ่านไร่กาแฟของชาวบ้าน เขาไปแล้วก็จะผ่าน ลำธาร ค่ะก็ตามนี้เลยค่ะบรรยากาศ
ได้ค่ะ
อากาศดีมากคือเดินเข้าไปในหมอกเลยอะคือ
เราต้องได้วอล์กของเพื่อน
ฟีลคือแบบหมอกปกคลุม
เพื่อนสั่งมาด้วยขนาดโอ้ ตีตัง
คือมันเป็นแบบว่า ถ้าคิดจะเที่ยวบริเวณน่ะคือมันดีมากเลยมันได้ดูน้ำตกแล้วก็มันได้
โอ้
อรรถรสแล้วก็มันได้แบบว่า โอ้โฮมีน้ำเก๊กฮวยฉ่ำคือมันสนุกอะมัน work มาก คือต้องไปลองต้องลองมาเที่ยวกันนะคะโบลาเวนคือดีมาก อันนี้แนะนำเลยมันครบรสอะมันแบบ ต้องข้ามน้ำฝนตก ผ่านน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยแบบเออสนุกค่ะเป็นทริปที่เหนื่อยแต่ก็สนุกค่ะ อันนี้สะพานข้ามนะคะ อันนี้ก็เตรียมตัวค่ะ พอดีว่าเราไปในวันหยุดเนาะเราก็จะลงไปดูน้ำตก พอดียังพากย์ไม่เก่งนะคะก็คือแบบว่าตัดต่อก็ไม่เก่งก็ เอาแบบสไตล์ ตามใจเราแล้วกันเนาะไม่เน้นข้อมูลที่แบบว่าสาระอะไรมากเอาแบบบ้าๆบอๆไปตามสไตล์ของเราแล้วกันค่ะแบบ เนาะก็คือยังพูดไม่เก่งยังต้องหัดพูดฝึกพูดอีกเยอะอะค่ะหัดบรรยายอีกเยอะเลยอะแล้วก็หัดตัดต่อมัน นะก็ ขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนคาดหวังหาข้อมูลอะไรดีๆจาก คลิปของไอซ์อะค่ะก็ มันได้เท่านี้จริงๆเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีสาระจริงๆมันก็ได้แบบว่า
อย่าไปจับเขาเดี๋ยวไปพร้อมกัน
คือ ได้ตามเนี้ยแหละค่ะมันก็แบบมีสาระบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆแต่แบบอย่าหาอะไรจริงจังจากช่องนี้เลยนะคะดูเอาเพื่อความบันเทิงดูเอาความสนุกดูความตลกดูความฮา
บ๊ายบาย
ไปแล้วกันเพราะว่าเราเองก็ยังพากย์ไม่เก่งก็ดูบรรยากาศไปค่ะตอนนี้ก็ข้ามน้ำตก บรรยากาศข้ามน้ำตกคือมันจริงๆมันสนุกมากเลยนะคือมันได้เดินทางน้ำตก
มันเป็นแรงที่หน่อยเหรอ
เดินทั้งแบบ ไม่รู้ดิฟีลทั้งฝนตกทั้งอะไรเงี้ยมันสนุกอะในการเดินป่าอะค่ะ
ใหญ่พอดี
คือมันได้หลายบรรยากาศหลายแบบอรรถรสมากแล้วก็แบบว่า
ขอบคุณค่ะ
ที่สำคัญอาจจะเป็นเพราะว่าเก๊กฮวย <chuckles> คิดว่านะ คิดว่า น้ำเก๊กฮวยด้วยแหละส่วนหนึ่งคือไม่รู้สิ แล้วก็พี่ๆชาวบ้านนะคะก็น่ารักมากดูแลอย่างดีเลย นี่อันนี้ก็แวะถ่ายน้ำตกไป
แป๊บนึงไอ้เหี้ยเป็นวิดีโอทำไมเนี่ยแป๊บนึง
ก็ประมาณนี้ค่ะ เก็บบรรยากาศเก็บความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้เนาะ ก่อนที่จะลงไปเจอน้ำตกค่ะ คือ มันอาจจะเป็นแบบว่าภาพ ที่ไม่ค่อยปะติดปะต่อกันนะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจถ่ายกันจริงๆอะแบบไม่ได้ไปจริงจังอะคือเป็นยูทูบเบอร์ตามใจตามอารมณ์ของตัวเองอะค่ะ คือถ้าเหนื่อยฉันก็ไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ เราลงไปน้ำตกอะก็ประมาณ4 โมงเย็นแล้วค่ะแล้วก็กว่าจะขึ้นจากน้ำตกกว่าจะถึงที่นอนด่านใหญ่เนี่ยก็ มืดเลยแหละประมาณ2 ทุ่มได้อะค่ะ2 ทุ่มกว่าได้เลยอะคือ แล้วก็เยอะมากด้วยเนาะที่ว่ายังค้างอยู่ข้างล่างกันนะคะก็พอถึงแคมป์ก็ เนี่ยแหละจ้าก็จะมี น้องๆที่ถึงก่อนนะคะ เอาอาหารมาให้เนาะเตรียมอาหารมาให้แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยเย็นๆชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <sighs> แต่อยากจะบอกว่า ครั้งนั้นนะมันแบบมันเหนื่อยมากอะมันเหนื่อยมากๆจริงๆคือลงน้ำตกคือมันเหนื่อย อะแล้วก็เราก็นอนท่ามกลางสายฝนบรรยากาศดีหมอกมากหมอกเต็มเลย แต่ที่บริเวณนะคะก็จะไม่มีห้องน้ำเนาะเราก็จะเป็นแบบเวลาเราจะทำธุระส่วนตัวเนี่ยเราก็คือแบบว่า คือฟรีสไตล์เลยตรงไหนก็ได้อะเนาะ แล้วพอตอนกลางคืนอะมันไม่ได้อะไรหรอก เราก็รู้สึกว่าเราเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอตอนเช้ามา อ้าวคือแบบว่า มันมีแต่แคมป์มันมีแต่เต็นท์ของคนอื่นคือตอนคืนมันไม่เห็นไงคือแบบ ก็ตลกดีอะมันก็สนุกดีไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะมัน เนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ว่ากลับแล้วค่ะ บรรยากาศเห็นว่าแบบหมอกดีมากหมอกฉ่ำหมอกแบบโอ้โหหมอกแบบปะทะหน้ามาก แต่อยากจะบอกว่า <laughs> เรื่องเดินเนี่ย สู้ไม่สู้ตายค่ะแต่ว่า เรื่องดื่มเก๊กฮวยนี่โอ้โห คือน่าดูตอนเดินนี่เหมือนจะเป็นจะตายอ่ะเอาจริงๆ <laughs> อันนี้เพื่อนแอบถ่ายคือแบบว่ารู้สึกว่าโกรธเพื่อนมากอะที่เพื่อนพามาแต่ว่าแบบพออีกวันหนึ่งค่ะก็จะมี ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ หมู่บ้านนะคะดูดิบรรยากาศหมู่บ้านคือฉ่ำมากแล้วที่ถามชาวบ้านนะคะคือหมอกฉ่ำแบบนี้ทั้งปีค่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรวะนี่ไอติมที่ประเทศลาว ไอติมมันคือแบบนี้คือขนมปังห่อแล้วก็มีไอติมค่ะแล้วก็ ซื้อเป๊ปซี่ของประเทศลาว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก๋วยจับยวนปะไม่แน่ใจลืมชื่อแล้วแต่หมาเนี่ยน่ารักดีเลยถ่ายมาให้ดู